สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน คุณเคยเจอหัวหน้าที่ใจร้าย ชอบกดขี่ข่มเหงพนักงาน และคิดในใจว่าทำไมคนแบบนี้ไม่ได้รับผลร้ายบ้างหรือไม่ คุณเคยสงสัยไหมว่า เวรกรรมนั้นมีจริงหรือไม่ วันนี้ผมจะเล่าเรื่องของผู้ชายคนหนึ่ง ที่ทุกคนเรียกว่าหัวหน้าใจดำ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาเลยที่สุด จะทำให้เราได้เรียนรู้ว่า กฎแห่งกรรมนั้นมันใช้งานได้จริงอย่างไม่น่าเชื่อ เช้าวันจันทร์ ทุกคนในฝ่ายการเงินของบริษัทแห่งหนึ่งในสีลม หันไปมองประตูลิฟต์พร้อมกัน ใครต่อใครลดหัวลงมองหน้าจอคอมพิวเตอร์ เพราะรู้ว่าคนที่กำลังเดินมาคือ วิทยาผู้จัดการฝ่ายการเงิน คนที่ทุกคนแอบเรียกว่า หัวหน้าใจดำ วิทยาอายุ 42 ปี รูปร่างผอมยาว สีหน้าเย็นชา ตาคม เขาเดินตรงไปยังโต๊ะของนิระนนท์ผู้หญิงวัย 35 ปี แม่ลูกหนึ่ง ที่ทำงานบัญชี รายงานเดือนที่แล้วอยู่ไหน ผมสั่งให้ส่งตั้งแต่วันศุกร์แล้ว เสียงของวิทยาเย็นจนน่ากลัว ค่ะ ค่ะ มีข้อมูลบางส่วนที่ต้องเช็คอีกครั้ง พรุ่งนี้จะส่งให้แน่นอนค่ะ นิรมนตอบด้วยเสียงสั่น พรุ่งนี้เหรอ วิทยาเอียงหัว วันนี้วันจันทร์แล้ว คุณคิดว่าผมเล่นๆหรือ ขอโทษค่ะ เพราะว่า ไม่ต้องแก้ตัว วันนี้เลิกงานยังไม่ต้องกลับทำจนเสร็จ ถ้าไม่เสร็จให้คิดเอาเองว่าจะทำงานที่นี่ต่อหรือไม่ น้ำตาของนิรมนไหลลงมา เธอเป็นแม่ลูกหนึ่ง สามีตกงาน ลูกป่วย เมื่อวานต้องพาลูกไปหาหมอจนดึก เลยไม่ได้ทำรายงาน แต่เธอไม่กล้าบอกเหตุผล จริงๆ แล้ววิทยาไม่ได้เกิดมาเป็นคนใจร้าย เขาเกิดในครอบครัวธรรมดาธรรมดา แต่ชีวิตทำงานได้สอนสิ่งผิดๆให้เขา หัวหน้าคนแรกของเขา ชื่ออิน เป็นคนเข้มงวดมาก ชอบต่อว่าลูกน้อง วิทยาถูกดุอยู่เสมอ ถูกบังคับให้ทำงานล่วงเวลาโดยไม่ได้ค่าตอบแทน วันหนึ่งอินพูดกับเขาว่า ในโลกการทำงาน ถ้าไม่แข็งคนอื่นจะมาเหยียบ ถ้าไม่เข้มงวด ลูกน้องจะขี่หัว ความเมตตาในที่ทำงานคือความอ่อนแอ คำพูดนี้ฝังลึกในจิตใจของวิทยา เมื่อเขาเป็นหัวหน้า เขาก็ใช้วิธีการเดียวกันไปกับลูกน้อง2 ปีที่ผ่านมา วิทยาสร้างความเจ็บปวดให้คนมากมาย สุชัย พนักงานใหม่ ถูกวิทยาด่าต่อหน้าคนอื่น บอกว่าโง่ ไม่รู้จักอะไร ทำงานได้แค่3 เดือนก็ลาออก สมภพพนักงานวัย 50 ปี พ่อตาป่วยหนัก มาขอยืมเงินบริษัท แต่วิทยาปฏิเสธ บอกว่าผลงานไม่ดี ไม่มั่นใจว่าจะจ่ายคืนได้ สมภพต้องไปยืมเงินนอกระบบด้วยดอกเบี้ยสูง พ่อตาเสียชีวิต เพราะไม่ได้รักษาดีพอ ทุกคนโกรธวิทยา แต่ไม่มีใครทำอะไรได้ พวกเขาแค่หวังว่าสักวันเขาต้องโดนกรรมตามสนอง แต่วิทยายังคงประสบความสำเร็จ ได้เลื่อนตำแหน่ง ได้เงินเดือนสูง มีรถหรูบ้านใหญ่ เวรกรรมมันอยู่ไหนนะ พนักงานบ่นกัน ทำไมคนดีต้องทุกข์ คนชั่วกลับสบาย แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือ กฎแห่งกรรมนั้นกำลังทำงานอยู่ วันหนึ่ง วิทยาตื่นมาด้วยอาการปวดศีรษะรุนแรง เขาคิดว่าเป็นเพราะเครียด แต่อาการแย่ลงทุกวัน เขาไปหาหมอ คุณวิทยา ผมขอโทษที่ต้องแจ้งข่าวไม่ดี จากผลตรวจ คุณเป็นเนื้องอกในสมอง มะเร็งระยะ3โลกของวิทยาสั่นสะเทือน มะเร็ง ระยะ3การรักษาจะยากต้องเริ่มเคมีบำบัดโดยเร็ว กลับถึงบ้าน วิทยานั่งในห้องโล่งโต่งเปล่าๆ เขาไม่มีใครโทรหา ไม่มีใครมาเยี่ยม ไม่มีใครคิดถึง ถ้าผมตายจะมีใครมาร่วมงานศพบ้าง เขาคิด พนักงานที่เขาเคยทำร้าย พวกเขาอาจจะดีใจด้วยซ้ำ ผมใช้ชีวิต 42 ปี แล้วไม่มีใครรักผม น้ำตาไหลลงมา เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขาร้องไห้ สัปดาห์หลังเคมีบำบัดรอบแรก วิทยานั่งรอในโรงพยาบาล ร่างกายอ่อนแอ ผมร่วง มีพระรูปหนึ่งเดินผ่านมา อายุประมาณ 60 ปี ใบหน้าอ่อนโยน ตาใสแจ่ม สบายดีไหมครับลูก พระท่านเดินมาทักทาย สบายครับท่าน วิทยาตอบแม้จะไม่ค่อยสบาย ชื่อพระอาจารย์จันทร์มาเยี่ยมผู้ป่วยประจำ พระอาจารย์สังเกตความเศร้าในตาของวิทยา ลูกดูท้อแท้นะ มีอะไรหนักใจหรือเปล่า ผมเป็นมะเร็งครับท่าน แล้วกลัวไหม กลัวครับ กลัวตาย แต่ที่กลัวที่สุด คือกลัวตายไปแล้วไม่มีใครคิดถึง ทำไมถึงกลัวไม่มีใครคิดถึงล่ะ เพราะผมไม่เคยดีกับใครเลย ผมทำร้ายคนอื่นมาตลอด ทำไมถึงทำร้ายคนอื่น พระอาจารย์ถาม ไม่มีน้ำเสียงตำหนิ ผมคิดว่าต้องแข็งแกร่ง ต้องเข้มงวด คนอื่นถึงจะเกรงกลัว ความเข้าใจผิดครั้งหนึ่ง กลายเป็นกรรมที่ตามมาทำลายทั้งตัวเองและคนอื่น กรรมเหรอครับ ผมเป็นมะเร็งเพราะกรรมที่ทำร้ายคนอื่นเหรอ กรรมมีหลายแบบลูก กรรมของร่างกายคือการทำลายสุขภาพด้วยความเครียด โกรธ กรรมของใจคือความเหงาว่างเปล่าที่เกิดจากไม่มีคนรัก แต่ที่สำคัญ กรรมไม่ได้เป็นแค่การลงโทษ แต่เป็นโอกาสในการเรียนรู้และแก้ไข ท่านครับ ผมอยากเปลี่ยน แต่ไม่รู้จะเริ่มจากไหน เริ่มจากการขอโทษคนที่เราเคยทำร้าย ไม่ใช่เพื่อให้เขายกโทษ แต่เพื่อปลดปล่อยความผิดออกจากใจ แต่ผมกลัว กลัวพวกเขาจะไม่ยกโทษ การขอโทษที่แท้จริง ไม่ได้คาดหวังการยกโทษ เราทำเพื่อชำระใจของเราเอง
วิทยาเริ่มอ่านหนังสือธรรมะ เริ่มนั่งสมาธิ และที่สำคัญเขาเริ่มมองคนอื่นด้วยความเมตตา สัปดาห์ต่อมา วิทยาเห็นคนหน้าคุ้นๆที่โรงพยาบาล สมภพ ลูกน้องที่เขาเคยปฏิเสธคำขอยืมเงิน สมภพนั่งโดดเดี่ยว ผอมมาก ดูเหมือนป่วยหนัก เมื่อเห็นวิทยาเขาหันหน้าหนี วิทยาเดินไปหา คุณสมภพ ผมขอคุยหน่อยได้ไหม สมภพลังเลไม่อยากคุย เรื่องอะไร วิทยาก้มหัวลง ผมขอโทษครับ ผมขอโทษจริงๆสำหรับสิ่งที่ผมทำกับคุณ สมภพตกใจ ไม่เคยเห็นวิทยาก้มหัวให้ใครมาก่อน ตอนที่คุณมาขอยืมเงิน ผมปฏิเสธด้วยความเย็นชา ไม่คิดถึงพ่อตาที่ป่วยหนัก ผมรู้ว่าการปฏิเสธของผมทำให้คุณต้องไปยืมเงินนอกระบบทำให้พ่อตาเสียชีวิต ผมไม่หวังว่าคุณจะยกโทษ แต่ผมอยากให้คุณรู้ว่า ผมเสียใจจริงๆ สมภพฟังแล้วน้ำตาไหล คุณวิทยา คุณมาที่นี่ทำไม ผมป่วยเหมือนกัน มะเร็งสมอง ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าการเจ็บป่วยเป็นยังไง สมภพมองเห็นผมที่ร่วง ใบหน้าที่ซูบผอม มะเร็งตับ เพราะเครียดหลังพ่อตาตาย ดื่มเหล้าหนีความทุกข์ ทั้งคู่นิ่งลง ผมโกรธคุณมามาก แต่ตอนนี้เหนื่อยเกินไปที่จะโกรธ ผมยกโทษให้คุณไม่ใช่เพราะคุณขอ แต่เพราะไม่อยากแบกความโกรธไปจนตาย วันต่อมา วิทยากลับไปทำงาน เขาแรกประชุมทีม วันนี้ผมอยากคุยกับทุกคนเรื่องสำคัญ พนักงานคิดว่าจะถูกดุอีก ผมอยากขอโทษทุกคน ทุกคนตกใจไม่เชื่อหูตัวเอง ผมเป็นหัวหน้าที่แย่ ทำร้ายความรู้สึกของทุกคน ด่าทุกคน บังคับทำงานเกินขีดจำกัด ผมป่วยเป็นมะเร็ง และการป่วยทำให้ผมได้คิดทบทวนชีวิต ผมเห็นว่าสิ่งที่ผมทำมันผิดตลอด นิรมนร้องไห้ ไม่เคยคิดว่าจะได้ฟังคำขอโทษนี้ ผมไม่หวังว่าทุกคนจะยกโทษ แต่ผมจะเปลี่ยนแปลง และจะชดเชยสิ่งที่ทำผิด
วันหนึ่ง พระอาจารย์เล่าเรื่องให้วิทยาฟัง สมัยพุทธกาลมีชายหนุ่มชื่ออหิงสกะ ถูกอาจารย์สอนผิด ให้ฆ่าคนพันคนจะได้บุญ เขาเชื่อก็เลยฆ่าคน ตัดนิ้วมือมาร้อยเป็นสร้อยคอ คนเรียกเขาว่า อังคุลิมาล ทุกคนกลัววิ่งหนี
วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงเดินผ่าน อังคุลิมาลวิ่งไล่จะฆ่า แต่แปลกที่วิ่งเร็วแค่ไหนก็ไล่ไม่ทัน สุดท้ายเขาตะโกน ท่านสมณเณรหยุด พระพุทธเจ้าตรัสว่า อังคุลิมาล เรายืนหยุดอยู่แล้ว เป็นเจ้าที่ยังไม่หยุด เราหยุดการทำลายแล้ว แต่เจ้ายังคงทำลาย อังคุลิมาลเข้าใจ ทิ้งดาบ ล้มลงกราบ ขอบวช แต่เมื่อไปบิณฑบาตใครเห็นก็โกรธ โยนข้าว ขว้างก้อนหินใส่ เพราะจำได้ว่าเขาเคยฆ่าคนที่รัก ท่านอดทน รู้ว่านี่คือผลแห่งกรรม ไม่โกรธ กลับใช้ความอดทนและเมตตา แล้วสักวัน ท่านเจอหญิงเจ็บครรภ์กำลังจะคลอด ท่านพูดสัจธรรม ตั้งแต่บวชมาข้าไม่เคยทำลายชีวิตอีก ด้วยสัจธรรมนี้ ขอให้คลอดได้โดยสวัสดิ์หญิงนั้นคลอดลูกได้ ชาวบ้านเริ่มเปลี่ยนใจ เห็นว่าท่านเปลี่ยนแปลงจริง ๆ พระอาจารย์ได้สอนวิทยาการปฏิบัติเมตตา4ขั้นตอน ขั้นแรก เมตตาต่อตัวเอง พูดในใจว่าขอให้ฉันมีความสุข มีสุขภาพดี ขั้น2เมตตาต่อคนที่รัก นึกถึงแม่ ขอให้แม่มีความสุข ขั้น3เมตตาต่อคนเฉยๆ ขอให้เขามีความสุข ขั้นสุดท้าย เมตตาต่อคนที่ไม่ชอบ นึกถึงอิน หัวหน้าเก่า ตอนแรกยาก แต่พระอาจารย์แนะนำว่า คิดว่าเขาก็เป็นคนที่มีความทุกข์ เขาทำร้ายเราก็เพราะเขาทุกข์ ถ้าเขามีความสุขจริงๆ เขาจะไม่ทำร้ายใคร2 เดือนต่อมา อินโทรมา วิทยา ผมได้ยินว่าคุณป่วย อยากมาเยี่ยม วันเสาร์อินมาถึงบ้าน ดูแก่ลง ผมงอก ไม่มีชีวิตชีวา ผมมาขอโทษคุณ สิ่งที่ผมทำกับคุณ มันผิดมาก ผมรู้ว่าสิ่งที่ผมสอน ต้องแข็ง ต้องเข้มงวด มันผิดทำให้คุณไปทำร้ายคนอื่นต่อ ทำไมพี่ถึงมาขอโทษผม เพราะลูกชายผม เขาทำงานเป็นหัวหน้า ทำร้ายลูกน้องเหมือนที่ผมเคยทำกับคุณ ลูกน้องของเขาฆ่าตัวตาย เพราะถูกกดดัน ตอนนั้นผมถึงรู้ว่า สิ่งที่ผมทำมันส่งผลต่อเนื่อง ผมทำร้ายคุณ แล้วคุณก็ไปทำร้ายคนอื่น ลูกผมเรียนรู้จากผม แล้วไปทำร้ายคนอื่น และในที่สุดมันกลับมาทำลายครอบครัวผมเอง วิทยาน้ำตาไหล พี่ครับ ผมให้อภัยพี่แล้ว คุณไม่โกรธผมเหรอ โกรธ แต่ตอนนี้เข้าใจแล้วว่า พี่ก็เป็นเหยื่อของระบบ นี่คือวงจรของกรรม ถ้าเราไม่หยุดมันจะส่งต่อไปเรื่อยๆ แต่วันนี้เราหยุดมันได้ด้วยการให้อภัยกัน1 ปีผ่านไป สุขภาพของวิทยาดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เนื้องอกหายไปเกือบหมด หมอบอกว่าเป็นปาฏิหาริย์แต่ที่เปลี่ยนมากกว่าคือชีวิต เขากลายเป็นหัวหน้าที่ทุกคนรัก ทีมงานมีประสิทธิภาพสูงสุด แต่ที่สำคัญทุกคนมีความสุข วิทยาแต่งงานกับนิรมน ในงานแต่งงานพระอาจารย์จันมาให้พร สมภพมาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว อินก็มาร่วมงาน ขอให้ความรักของพวกเธอเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น และขอให้จำไว้ว่า ความรักที่แท้จริง เริ่มต้นจากการให้อภัย 3 ปีต่อมาวิทยาและนิรมนมีลูกชายชื่อธรรม วันหนึ่ง เด็กน้อยวิ่งมาหาพ่อด้วยน้ำตา ป้าป้าเพื่อนแย่งของเล่น วิทยาคุกลงอุ้มลูก แล้วทำโกรธไหม โกรธข้าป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 ้าเล่าเรื่องให้ฟังนะ เพื่อนที่แย่งของเล่นทำเขาก็อยากเล่นนะลูก บางทีเขาไม่มีของเล่น ถ้าทำโกรธเขาทำก็จะไม่มีความสุข แต่ถ้าทำให้เขาเล่นด้วยทำจะได้เพื่อนและจะมีความสุขทำฟังแล้วคิด แล้วทำจะไม่โกรธเขาแล้วทำจะให้เขาเล่นด้วย วิทยายิ้ม เขารู้ว่ากำลังปลูกฝังสิ่งที่มีค่าที่สุดให้กับลูก ท่านผู้ฟังครับเรื่องราวของวิทยาจบลงแล้ว แต่บทเรียนยังคงอยู่ต่อไป เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า กรรมไม่ได้เป็นแค่การลงโทษ แต่เป็นครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ความทุกข์ที่เราได้รับอาจจะเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต 1. การเป็นครูไม่ใช่แค่การลงโทษ เมื่อเราเข้าใจผลการกระทำเราจะได้เรียนรู้และเปลี่ยนแปลง 2. การให้อภัยมีพลังมากกว่าการแก้แค้น การให้อภัยทำให้เราแข็งแกร่งไม่ใช่อ่อนแอ 3. ความเมตตาแพร่กระจายได้ เมื่อเราเมตตาจริงๆ คนรอบข้างจะรู้สึกได้ 4. วงจรของกรรมหยุดได้ด้วยการให้อภัยและการไม่สร้างกรรมเลวใหม่ 5. ความทุกข์อาจจะเป็นพรในอำพราง บางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนโชคร้าย กลับเป็นโอกาสเปลี่ยนแปลง ให้ลองทำตามที่พระอาจารย์จันทร์สอน ทุกเช้านั่งสงบ 5 นาที ส่งเมตตาให้ตัวเอง คนที่รัก คนเฉยๆ และคนที่ไม่ชอบ ในที่ทำงานเมื่อมีคนทำให้โกรธ หายใจลึกๆ คิดว่าเขาก็เป็นมนุษย์ เขาก็มีความทุกข์ ก่อนนอน ทับทวนว่าวันนี้ทำดีอะไร ทำร้ายใครบ้าง ตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะทำดีกว่า
หากท่านผิดกับใคร รีบไปขอโทษ การขอโทษไม่ทำให้เราต่ำ แต่ทำให้เราสูงส่ง ในโลกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง เรื่องราวเช่นนี้ให้ความหวัง แสดงว่าความเมตตาและการให้อภัยเป็นทางออกที่แท้จริง ถ้าคนหนึ่งเปลี่ยนได้ เขาจะส่งผลให้คนรอบข้างเปลี่ยนตาม ถ้าหัวหน้าคนหนึ่งเปลี่ยนจากการทำลายเป็นการสร้างสรรค์ ทั้งทีมจะมีความสุข
วันนี้ลองมองคนที่ท่านไม่ชอบ แล้วส่งเมตตาให้เขา ลองมองเขาในแง่ความเป็นมนุษย์ที่อาจมีความทุกข์ ท่านจะพบว่าการทำแบบนี้ไม่ได้ทำให้เขาดีขึ้น แต่ทำให้ท่านดีขึ้น ใจจะเบา สงบ และมีความสุขมากขึ้น ทุกคนสามารถเลือกได้ระหว่างการสร้างกรรมดีหรือกรรมเลว ระหว่างการให้อภัยหรือการแก้แค้น ระหว่างการเป็นหัวหน้าที่ทำลาย หรือผู้นำที่สร้างสรรค์ การเลือกอยู่ในมือเรา และการเลือกนั้นจะกำหนดอนาคตของเราและคนรอบข้าง หัวหน้าใจร้ายหรือบททดสอบจากกรรม นี่ไม่ใช่แค่ชื่อเรื่อง แต่เป็นคำถามที่เราทุกคนต้องตอบ เมื่อเราเจอความไม่ยุติธรรม เราจะเลือกให้มันทำลายเรา หรือให้มันสอนเราคำตอบอยู่ในใจของเราแต่ละคน ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีความสงบ และมีปัญญาในการเลือกทางที่ถูก สวัสดีครับ